คุณ พิมลรัตน์ นะครับคุณพิมลรัตน์ตรีรัตนกิติกุลนะครับคุณเปียเชิญแล้วกันครับคุณเปีย คุณเปียครับคุณเปีย ลองเล่าถึงตัวเองนะฮะประสบการณ์ที่ ได้เรียนรู้ธรรมะมานะฮะแล้วก็จนถึงวันนี้แล้วก็มาเข้าใจเรื่องธาตุรู้อย่างไรนะฮะแล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาเรื่องธาตุรู้นานแค่ไหนนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์มงคลนะคะแล้วก็ ทุกท่านนะคะ คือ จะเดินทาง มายาวไกลมากในการ ค้นหามาตลอด นะคะว่าธรรมะเนี่ยคืออะไรแล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ยังไง เพราะว่าเป็นคนมีทุกข์ตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกครั้งที่ หา มันก็รู้สึกมันเหนื่อย ใช่ไหมคะแต่ก็เรียนรู้ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเสียหายอะไรนะคะที่ได้เสาะหาครูบาอาจารย์มาตลอดชีวิตเพราะว่าเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆอะค่ะ เริ่มต้นจากคุณแม่สิรินะคะแล้วก็ค่อยๆแต่ตอนนั้นด้วยความโง่เขลาของตัวเองอะค่ะไปเดินเดินคือวิธีการของท่านอาจจะถูกแต่ด้วยความโง่ของเราเอง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าออกจากคอร์สมาก็ได้แค่ท่าเดินสวยๆกับเสียง เพราะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ติดเรื่องสวยงามอยู่แล้วคราวนี้พอมาต่อมาจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนอาจารย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจออาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ท่านบอกว่าจิตเราแคบ เพราะว่าเราบอกว่าเรากระพริบตาเราก็รู้เรากลืนน้ำลายเราก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์บอกจิตแคบ ท่านก็เลยพาไปดูนก พอไปดูนกปั๊บเนี่ยเราหานกไม่เจอทั้งต้นเนี่ยเราก็ไม่เห็นนกสักทีแต่อาจารย์เขาบอกเห็นแล้วเห็นแล้วบอกอยู่ตรงไหนท่านบอกเราดูยังไงบอกหนูก็มองหาตรงนั้นมองหาตรงนี้มองหาตรงนั้นอะไรเงี้ยอาจารย์บอกไม่ใช่ ดูกว้างๆมองมันทั้งต้นเลยมองปั๊บเนี่ยเดี๋ยวตรงไหนมันขยับเราก็จะเห็นเองว่ามีนก โอ้เท่านั้นแหละ เราก็เลยลองทำ ปรากฏ จิตมันก็เปิดกว้างได้พอจิตมันเริ่มเปิดกว้างเริ่มรู้สึกเบาแหละนะคะคราวนี้ ก็ไปฝึกกับหลวงปู่ยีอภิชาโตที่แม่ฮ่องสอน ท่านก็ไม่ได้สอนอะไรมากท่านอาศัยนั่งคุยกันแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปนั่งสมาธิเดิน พอนั่งปั๊บเนี่ยอยู่ดีๆเวลานั่งเนี่ยเสียงอะไรที่มากระทบเนี่ยเราก็จะรู้เสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรแต่เราก็ไม่ได้พากแต่เรารู้มันคือเสียงอะไร รู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มาเจอเสียงหนึ่งที่ไม่รู้จัก โอ้จิตมันเข้าไปปักอยู่ตรงนั้นเลยค่ะแล้วมันออกไม่ได้ คือมันอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอะไรเสียงอะไรแล้วมันออกไม่ได้มันอยากจะออกแล้วยิ่งทุกข์เลยค่ะนี้ แล้วมันเกิดเสียงหนึ่งขึ้นมาไม่รู้จักที่ไหนว่า ใจแคบ เท่านั้นแหละมันขาดผึงเลยอ่ะมันปึ้งออกมาเลยแบบมันกว้างขึ้นมาแบบ เสียงนั้นเราก็ยอมรับได้ค่ะนี่แต่ละเสียงแต่ละเสียงที่มามันเหมือนกับมันยอมรับได้มันกว้างไปหมดแล้วอะ ก็เลยรู้สึกว่าจากนั้นมาในการเดินจงกรมเราไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนเราเดินจงกรมเราก็รู้เท้ากระทบพื้นไปเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เดินแบบสบายๆรับรู้ทุกอย่างตัวเองก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่ตัวเองเรียกว่าเปิดหูเปิดตาเปิดใจเรียกอย่างนี้เองเพราะมันอย่างนี้แหละเราก็เริ่มมองเห็นอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเป็น สภาวะที่มันมี background ที่อยู่เบื้องหลังแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันก็คือมีอันนึงที่เป็น background และอีกอันนึงเป็นสิ่งที่มันก็เคลื่อนไหวไป ก็เลย พอมาเจอคลิปของอาจารย์สมหวังตอนแรกยังไม่เจออาจารย์สมหวังไปเรียนกับ แม่เมตตาก่อน เสร็จแล้วมีคนเขียนในเพจนั้นไม่ใช่ในเพจในไลน์นั้นว่าอาจารย์สมหวัง ก็เลยตามหามาฟังพอฟังปั๊บโอ้นี่มันก็คือคล้ายๆที่เรารู้สึกเลยอ่ะเราก็อยากจะรู้ว่าแล้วจริงๆอ่ะมันลึกๆแล้วมันคือใช่หรือไม่ใช่อาการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันสบายขึ้นเยอะแล้วจากสมัยก่อนที่อึดอัดกับการปฏิบัติพอ คราวนี้เนี่ยก็มาได้อาจารย์มงคลมาแก้ตรงนี้คือตัวเองเนี่ยนะคะได้คุยโทรศัพท์กับอาจารย์มงคลแล้วก็ ยังมีความรู้สึกว่าเรายังมียึดตัวยึดอยู่ คือยึดว่าเรายึดอะไร คือมันจะยึดว่าตัวเองยึดอะไร คือเมื่อกี้นี้ตอนส่งอารมณ์อาจารย์ยังบอกเลยว่า อาจารย์ตอนนี้มันก็เปิดกว้างรู้ได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีตัวบางอย่างที่เป็น ปราบเซียนของเราคือตัวที่เรายึดหนักๆอย่างเงี้ยเวลาเจอแบบเนี้ย มันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนึกอาจารย์ก็เลยถามว่าอะไรก็บอกมันจะมีอาการพอใจไม่พอใจกับบางสิ่ง อาจารย์บอกแล้วไอ้ความพอใจไม่พอใจกับบางสิ่งเนี่ยคือสิ่งที่ถูกรู้หรือเปล่า เท่านั้นแหละค่ะหนูก็หลุดแหละตอนนี้มันไม่ต้องไปสงสัยว่าเราจะยึดอะไรอะไรที่เกิดขึ้นก็รู้ไป ใช่ไหมคะอาการยึดก็เป็นอาการหนึ่งเหมือนกันก็คือสิ่งที่ปรากฏ อาการอะไรก็ตามเหมือนกันหมดเลย ถ้าเป็นสิ่งที่ปรากฏก็คือไม่ใช่เราอยู่แล้วก็คือเท่านี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะหนูติดมานานแล้วค่ะเรื่องนี้ <laughs> ติดว่า ยึดอะไรเรายึดอะไรอะไรเงี้ยค่ะยึดว่ายึดอะไร
ถูกใจตบมือหน่อยสิครับถูกใจตบมือ
ขอบพระคุณค่ะ
ตกลงที่ติดมาทั้งหมดนี่วันนี้มาแจ้งวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือวันนั้นคุยโทรศัพท์กับอาจารย์อาจารย์บอกเราครั้งหนึ่งมันก็ยังใช่ใช่แต่เมื่อกี้นี่ฟังพี่อีกท่านหนึ่งที่ส่งอารมณ์กับอาจารย์
เมื่อกี้เองนะ
เมื่อกี้เองค่ะตอนตรงนั้นนะคะ
โอ้ โอ้
บอกว่าพี่เขาก็มีอาการเดียวกันก็คือเขาก็มีการยึดเขามีบางอาการที่หนักๆบางอย่างซึ่งจะทำให้จะต้องใช้สติเข้ามาช่วยซึ่งหนูก็ใช้แบบเนี้ย แต่หนูว่า มันรู้ว่าคือเราใช้ตัวตนในบางครั้งบางครั้งเราก็ไม่มีตัวแต่บางครั้งเราก็ต้องใช้ตัวเพราะว่าเรื่องนั้นมันแรงกับเรา แต่พอเมื่อกี้เนี่ยพออาจารย์พูดว่าแล้วไอ้ที่มันแรงกับเราเนี่ยเรารู้หรือเปล่าก็รู้ รู้แล้วคืออะไรมันก็ไม่ใช่เราใช่ไหมก็คือหนูก็โอเคเก็ตค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ละค่ะ
สาธุเอ้าใครจะถามคำถามเชิญนะฮะมีไมค์ว่างอยู่ เชิญเลยสภาวะตอนนี้เมื่อกี้บอกหลุดผงหลุดอะไรนะที่เห็นนกอะไร
ครับเชิญนะครับ ใครอยากหลุดกับ
สภาวะเมื่อกี้
<laughs> อยากหลุดอย่างนี้บ้างครับเชิญนะครับ
เชิญนะครับยกมือถามครับแล้วเดี๋ยวจะได้เอาไมค์ไปยื่นถาม
มีไหมมีไหม
คือถ้ายังไม่มีใครถามหนูมีเพิ่มอีกนิดนึงเมื่อกี้หนูอยากจะถามพี่คุณหมออะค่ะว่าระหว่าง
อ่า
ก่อนและหลัง before after เนอะระหว่างที่เห็นธาตุรู้แล้วกับก่อนที่จะเห็นอาการของ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ยค่ะอยากจะถามคุณหมอค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอตอบเลย
เออรู้สึกมันสบายขึ้นครับมันไม่ค่อย เออมันแบบมันเบาขึ้นครับสบายขึ้นแล้วก็การที่เราไม่ไปคิดต่อ ไอ้เรื่องที่เป็นเรื่องของเราอะ story ของเรามันก็เลย ไปในทางที่เลยไม่ไปทางนั้นนะครับชีวิตก็เลยเบาขึ้น สบายขึ้น ครับ
ขอบพระคุณค่ะงั้นหนูขอเสริมอีกนิดนึงเมื่อกี้หนูเพิ่งจะนึกได้ตอนที่นั่งอยู่ หนูก็ขนลุกเหมือนกันนะคะแต่หนูไม่ได้ขนลุกเพราะปิติ แต่ว่าวันนี้ที่ต้องใส่แมสเพราะว่า นั่งอยู่เนี่ยเกิดอาการขนลุกขึ้นมาแล้วก็ เวียนหัวขึ้นมา มันเหมือนกับครั่นเนื้อครั่นตัว ก็เลยเอาแมสขึ้นมาใส่ คราวนี้เนี่ยปกติจะเป็นคนที่กลัวการเป็นหวัดเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหวัดบ่อยมากแล้วพอเป็นหวัดทีก็เป็นเดือนกว่าจะหายเพราะฉะนั้นจะเป็นคนกังวลเรื่องการเป็นหวัด แต่เมื่อกี้เนี่ยมันเห็นอาการของขนลุกอาการของ เวียนหัว อาการของการปรุงว่าจะเป็นหวัดแล้วมันก็คือแค่สิ่งที่ถูกรู้ก็เลย
ใช่
โอเคก็สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาแมสขึ้นมาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ไปติดคนอื่นไม่ให้คนอื่นมาติดไม่ให้คนอื่นติดต่อจากเราอะไรเงี้ยค่ะก็เท่านั้นค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ พอธาตุรู้มันไวเนี่ยมันจะรู้หมดความคิดอะไรต่างๆที่ปรากฏ นะความคิดที่ว่าหาเอาแมสมาใส่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันเป็นอาการปรุงแต่งหมดนะแต่ว่าเราก็ต้องทำไปตามกระบวนการของทางโลกเพราะว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองนะไม่ให้เกิดเป็นหวัดหรือว่าไม่ให้ใครมาเชื้อโรคมาใส่เรา แต่นี่คืออาการหมดเลยมันคืออาการของความปรุงแต่งที่ปรากฏนั่นแหละ เป็นกระบวนการทำงานของธาตุขันธ์หรือว่าขันธ์ห้าซึ่งมันทำงานตามธรรมชาติไม่มีใครสั่งไม่มีใครบังคับเขาทำงานของเขาเอง เนี่ยแหละถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นอย่างนั้นเองนะครับ ใครมีคำถามเชิญมีไหมครับ
เชิญนะครับใครอยากมีคำถามนะฮะ จะติดตรงไหนอะไรเนี่ยมี อาจารย์บางคนช่วยต่อด้วย
ถ้าไม่มี
อาจจะได้ หลุดนะหลุดในวันนี้เลยถ้าติดอะไร
จะได้รู้ ถ้าไม่มีคำถามก็ขอบคุณเปียนะครับขอบคุณเปียมาก
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
มากค่ะ